สวัสดีครับผม ผมช่างนงอู่ช่างนงกันทรวิชัย ช่องที่ทำคลิป ความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขระบบไฟรถยนต์นะครับ วันนี้ก็จะ มาทำคลิปนะครับ เพื่อที่จะ ให้ FC ได้รับชมนะครับ ถึงแม้ว่ายอดวิวหรือยอดชมจะน้อยนะครับ แต่ผมก็ยังทำนะครับ เพราะว่าคิดว่าสิ่งที่ผมทำไปนะครับ มีประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนช่างหรือคนที่ใช้ รถเองนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ มาด้วยอาการนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ ครับ คันนี้นะครับได้ทำการ remap มานะครับ
2,500
รถเลยไม่มีโค้ดนะครับ แต่ว่านะครับถ้าเกิดเราถอด SCV ออกนะครับคันนี้นะครับปลั๊ก SCV นะครับเครื่องยนต์จะติดนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับให้เข้าไปที่ Data Stream นะครับ เพราะว่าการปิดโค้ดบางครั้ง ก็ ปิดเยอะนะครับทำให้ ไม่สามารถ จะดู โค้ดได้นะครับ ตัวนี้ผมเข้าไปดูที่ Full Rail Pressure นะครับโอเคนะครับ ตกลงนะครับ สำหรับคันนี้ผมได้เห็นสาเหตุเจอสาเหตุเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลยทำคลิปไว้นะครับ สังเกตได้นะครับว่าค่าของแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ซึ่งเครื่องยนต์ยังไม่สตาร์ทนะครับ หรือสตาร์ทไม่ติดนะครับ ค่าแรงดันนะครับ ขึ้นไปนะครับ150 MPa นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นรถปกติของเรานะครับ ที่ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ ค่านะครับของ แรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ต้องอยู่ที่0นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมได้เอา ท้ายรางนะครับ ตัวเก่าใส่ไว้นะครับ นะครับ ท้ายรางตัวใหม่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราใช้ตัวเก่านะครับ เพื่อ จะให้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ผมนะครับได้ดูนะครับ ว่าจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้นะครับท้ายรางตัวที่เราติดตั้งใหม่นะครับ แล้วเสียบมาดูค่ากันนะครับ ค่าอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม เปลี่ยนเลย เสียบเลย ตอนนี้เรากำลัง ทำการ เปลี่ยนนะครับท้ายรางนะครับ ถอดปลั๊กเสียบใหม่เฉยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูค่านะครับ สำหรับนะครับ ท้ายรางที่ใช้งานได้ปกตินะครับถ้าเรายังไม่สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ค่าก็จะอยู่ประมาณ0นะครับ ซึ่งแตกต่างกับตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะช็อตภายในวงจรนะครับ ทำให้ค่าราง เพี้ยนเป็นอัตราสูงสุดของรางนะครับ กล่อง ECU นะครับจึงทำการล็อก SCV valve นะครับเพื่อไม่ให้จ่ายน้ำมันไปยัง หัวฉีดนะครับ จึงทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวนะครับผมจะลองสตาร์ทดูนะครับหลังจากที่เรา ทำการ เปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับเครื่องยนต์ติดปกตินะครับ สำหรับใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ คือนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับแต่ถอด SCV ออกนะครับแล้วเครื่องยนต์สามารถสตาร์ทได้นะครับ ก็ลองวิเคราะห์ตามแบบฉบับของผมนะครับก็คือนะครับเราจะเข้าไปที่ Data นะครับ Data ของ เครื่องสแกนมาสแกนวิเคราะห์นะครับค่า Data นะครับแล้วให้เข้าไปที่ Fuel Rail Pressure นะครับ ตัวตรวจจับแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ค่าโดยปกตินะครับพวกนี้ก็จะอยู่ประมาณ 29 30 นะครับ ไม่ต่ำกว่า 24 นะครับก็จะถือว่าใช้ได้นะครับ ในรอบเดินเบาของเขาเนาะเวลาเปิดแอร์นะครับรอบของเครื่องยนต์เพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีการชดเชยนะครับ โอเคนะครับผมหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ ขอบคุณในการรับชมสวัสดีครับ